สวัสดีค่ะ 안녕하세요 มารดากลับมาพบกับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ มีเรื่องย่อแล้วก็รีวิว Mr.Queen นะคะ ซีรีส์เกาหลีที่กำลังโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็ผู้คนก็เฝ้าติดตามละครเรื่องนี้กันอยู่นะคะ วันนี้มารดาจะมาเล่าเรื่องย่อแล้วก็รีวิวในตอนที่ 14 ค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆนะคะ เป็นกำลังใจให้แหม่มระดาด้วย แล้วก็จะได้ทราบว่า คลิปต่อๆไปของแหม่มระดาเนี่ยจะมีอะไรออกมาให้ชมกันค่ะ ตอนที่ 13 ก็จบลงที่ บรรดาติ่งซีรีส์เกาหลีทั้งหลายก็ลุ้นกันมากเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะมีฉากรักที่เร่าร้อนระหว่างเชฟสีกับฟาบาทหรือไม่นะคะ พอมาถึงตอนที่ 14 ก็เท้าความไปนะคะถึงตอนที่ฟาบาท ดูลายมือของเชฟที่ทำอาหาร มาช่วยแก้หน้าฟาบาทในงานเลี้ยง นะคะทำให้งานเลี้ยงไม่ล่ม ฟาบาทดูแล้วก็จำลายมือได้ว่าเป็นลายมือเดียวกับ คนที่เขียนจดหมายรัก ซึ่งฟาบาทเข้าใจว่าเป็น พระมเหสีหรือเชฟสีของเรานั่นเองนะคะ ด้วยความสงสัยฟาบาทก็ไปที่ ครัวหลวงไปที่โรงครัวก็ไปเจอเชฟหลวง ตอนแรกเชฟหลวงก็จะไม่ยอมบอกความจริง แต่ในที่สุด ฟาบาทก็ได้ความจริงจากเชฟหลวงมา รู้ว่า องค์พระมเหสีหรือเชฟสีเนี่ย ช่วยฟาบาท ฟาบาทก็มีความสงสัยว่าทำไม ศัตรูกันทำไมถึงคิดมาช่วยมีแผนการอะไรหรือเปล่าอยากจะไปถามหาความจริง เมื่อไปถึงตำหนักของ พระมเหสี ตอนนั้นพระมเหสีเนี่ยเมามากเมาจนไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ เป็นภาพตอนที่พระมเหสีเนี่ยนอนหลับตาแล้วก็เอื้อมมือไปจับใบหน้า ซึ่งเข้าใจว่าเป็น นางใน คนรับใช้ใกล้ชิดของ พระมเหสี ด้วยความเข้าใจอย่างนั้น แต่ที่จริงแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นฝ่าบาท ไม่ใช่นางใน ภาพในตอนที่ 13 ก็จบลงที่ เป็นภาพที่เชฟสีของเราเห็นหน้านางในเนี่ยโน้มเข้ามาจะจุมพิษ เชฟสีแล้วก็จบลงที่ตรงนั้น แต่พอตื่นเช้าขึ้นมา เชฟสีของเราก็ ลืมตาตื่นขึ้นมา นอนเหยียดแข้งเหยียดขา happy มากยิ้มแล้วก็พึมพำชื่อของนางในออกมา แล้วก็หันไปมองจะไปมองหน้า ก็คือพลิกตัวไปจะไปกอด พอเงยหน้าขึ้นมองเห็นว่าเป็นหน้าของฝ่าบาทก็ตกใจมาก นึกว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ใช่นางในอย่างที่ตัวเองเข้าใจ นะคะ ฝ่าบาทก็ยังหลับตาอยู่แล้วก็ถามว่าตื่นแล้วเหรอ พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เชฟสีก็ ลุกขึ้นมาแล้วก็โวยวายโวยวายถามฝ่าบาทว่าเกิดอะไรขึ้น ฝ่าบาทก็พยายามจะเล่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ย มี love scene มี เป็นคืนที่แสดงความรักกันอย่างโอ้ย เร่าร้อนมาก ฝ่าบาทก็พยายามจะอธิบาย แล้วก็เชฟสีก็ทนฟังไม่ได้ รู้สึกตะขิดตะขวงใจแล้วก็อาย ก็เลย พอรู้แน่ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นรู้ว่า เมื่อคืนนี้ได้เสียตัวให้ฝ่าบาทไปแล้ว เชฟสีก็ทนไม่ได้วิ่งออกมาข้างนอก วิ่งออกมาข้างนอกตำหนัก ฝ่าบาทก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทิ้งอยู่ๆมาทิ้งไปตื่นขึ้นมาแล้วก็ทิ้งไป แล้วก็คือในฉากเนี้ย แทนที่จะเป็น love scene ที่ดูเซ็กซี่ดูเร่าร้อนเนี่ยกลับกลายเป็น love scene ที่น่ารักเป็น love scene ที่ดูแล้วตลกแล้วฮา นะคะก็เวลาเราดูเราก็จะยิ้มยิ้มตามไปด้วยนะคะแล้วก็นักแสดงก็แสดงได้ค่อนข้างสมบทบาททีเดียวนะคะแล้วก็แบบระดาเองก็ติดตาม นางเอกคนนี้นะคะมาจาก เรื่องหนึ่งนะคะที่เคยดูมาแล้วก็พอเห็นเธอมาแสดงเรื่องนี้ก็เลยลองตามดูแล้วก็เธอก็เล่นได้ดีจริงๆส่วนพระเอกนี่ไม่เคยดูมาก่อนเลยนะคะแล้วก็ตอนแรกคิดว่า หน้าตาไม่ ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าพอดูไปก็มีเสน่ห์แล้วก็ทั้งสองคนนี้ก็เล่นได้ดีมากนะคะแสดงได้เหมือนจริงมากๆเลยแล้วก็เคมีนี่เข้ากันสุดๆเลยนะคะแล้วก็ เราก็กลับมาที่เรื่องต่อ เชฟสีก็วิ่งเตลิดออกมาข้างนอกแล้วก็บรรดาพวกนางในพวกนางกำนัลใกล้ชิดก็อยู่ข้างนอกเฝ้ารออยู่ข้างนอก ก็วิ่งไปแล้วก็ถามว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไปตะโกนโวยวายกรีดร้อง รู้ความจริงว่าเมื่อคืนนี้มีอะไรกับฝ่าบาทไปแล้ว ฝ่าบาทก็งงมากเลยฝ่าบาทก็กลับมาที่ตำหนักของฝ่าบาทแล้วก็เตรียมแต่งตัวไปแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า วัตถุประสงค์ที่จะไปหาองค์พระมเหสีก็คืออยากจะไปถามว่าที่ช่วยทำอาหารแก้หน้าให้ในงานเลี้ยงนั้นน่ะ มีวัตถุประสงค์อะไรแต่ก็ลืมถามเพราะว่า เพลินไปกับ อารมณ์รักอัน เร่าร้อนไปเลยนะคะก็เลยลืมเรื่องนี้ก็ตั้งใจว่าจะกลับไปถาม ก็ไปที่ตำหนักพอไปที่ตำหนัก มเหสีก็เขินอายก็หนี หลบทีนี้ฝ่าบาทก็หลบเข้าไปในฉากฝ่าบาทก็รู้เพราะว่าไปดูปากกาเนี่ย ที่เขียนหนังสือเนี่ยคือมเหสีไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า รู้สึกกระอักกระอ่วนใจก็อยากจะเขียนจดหมายไปถึง นางสนม ที่เคยคุยด้วยเพราะเข้าใจว่าจดหมายรักที่ตัวเองส่งไปนะส่งถึงนางสนมคนใดคนหนึ่งก็เขียนจดหมายไปแล้วให้ไปส่ง จะให้ไปส่งทีนี้ฝ่าบาทก็รู้ว่าพระมเหสีเนี่ยอยู่ในห้องนั้นก็เลยพูดบอกว่า ที่มาเนี่ยมีเรื่องจะถาม ก็ไม่บอกว่าจะถามอะไรแล้วก็บอกว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยเจอกัน และฝ่าบาทก็เสด็จออกไปข้างนอก เชฟสีของเราก็วุ่นวายใจมากรู้สึกตะขิดตะขวงใจว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นแล้วแล้วก็ คิดไปคิดมาก็บอกว่าวิญญาณของมเหสีเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ในร่างแล้ว นะคะแล้วก็และที่สำคัญคือที่รู้สึกกระดากแล้วก็ตะขิดตะขวงใจมากก็คือ เหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองชอบด้วย แล้ว เชฟสีของเราก็พึมพำกับตัวเองว่าเนี่ยหลงเข้ามาอยู่ในร่างของมเหสีในยุคอดีตแล้วเนี่ยก็ยังได้เป็นการเปิดเข้าสู่โลกใหม่โลกหนึ่งซึ่งตัวเองไม่เคยคุ้นมาก่อนไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาพบ นั่นก็คงหมายถึงว่าการที่ตัวเองมาตกหลุมรักหรือมาชอบ เพศเดียวกันนะคะแต่ฝ่ายของฝ่าบาทนั้นเนี่ยฝ่าบาทไม่ได้คิดว่า องค์พระมเหสีเนี่ยมีวิญญาณของชายหนุ่มสิงอยู่ในร่าง นะคะ ฝ่าบาทก็คือว่า รักใน รูปร่างที่เป็นผู้หญิงขององค์พระมเหสี นะคะ ทีนี้ เชฟสีของเราก็ว้าวุ่นใจมากไม่รู้จะทำไงก็ เข้าเวลาด้วยการไปอยู่ในครัวหลวงก็ไปทำอาหารแล้วก็ คิดถึงเรื่องนี้นะคะไม่จบไม่สิ้นนะคะคิดสงสัยแล้วก็ พยายามที่จะแบบว่าหลบหน้าฝ่าบาทไม่ยอมที่จะพบนะคะก็หนีออกไปวิ่งออกไปจะไปที่ทะเลสาบ ก็ไปว้าวุ่นใจอยู่แล้วก็พอฝ่าบาทก็ตามมาอีกตามมาจะมาถามว่า ถามถึงว่าเหตุผลที่ทำไมช่วยฝ่าบาท ในงานวันเลี้ยง มเหสีคือเชฟสีนี่ก็ หลบทีนี้ช่วงที่หลบอยู่นะก็ได้ยินเสนาบดีสองคนเนี่ยคุยกันถึงเรื่อง ระเบิดที่เกิดขึ้นในวันงานที่ฝ่าบาททำให้ฝ่าบาทบาดเจ็บ เสนาบดีทั้งสองคนก็บอกว่าเนี่ยคงจะเป็นแผนการของฝ่าบาทเอง ที่วางแผนขึ้นมา มเหสีก็ยืนฟังอยู่แล้วก็พอดีเด็กเด็กรับใช้เด็กเด็กผู้หญิงที่ องค์พระมเหสีสนิทด้วยแล้วก็เมตตาเนี่ยผ่านมาพอดีก็มาทักแล้วก็จะชวนไปเล่นซ่อนแอบกัน ก็เลยทำให้ฝ่าบาทซึ่งเดินมาตรงบริเวณนั้นพอดีแล้วก็เสนาบดีทั้งสองคนนะก็มองลงมาแล้วก็เห็นองค์พระมเหสีพอดีเลย ว่าแอบซ่อนอยู่ องค์พระมเหสีก็วิ่งหนีไปที่ริมทะเลสาบอีก ฝ่าบาทก็ตามไปอีก ตามไปแล้วก็ในที่สุดก็ไปทันกัน แล้วก็ เชฟสิงห์เราก็โวยวายโวยวายอย่างเลยว่า บอกว่า no touch ไงบอกห้ามมองหน้าห้ามยิ้มห้ามแตะตัวต้องตัวกันทำไม ฝ่าบาทแบบละเมิดฝ่าบาทก็เลยพูดบอกว่า ที่ห้ามมาทั้งหมดเนี่ยฝ่าบาทห้ามให้ห้าม และฝ่าบาทก็สารภาพความจริงว่า ฝ่าบาท รู้สึกชอบองค์พระมเหสีแล้ว เชฟสีเมื่อได้ฟังก็เกิด คือใจจริงของเชฟสีในตอนนี้เนี่ยMamLadaคิดว่า ในเมื่อความทรงจำทุกอย่างนะกลับคืนมาแล้วเป็นความทรงจำขององค์พระมเหสี แต่ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิด หรือการกระทำเนี่ย ตรงนี้ เป็นหน้าที่เป็นบทบาทของวิญญาณของ เชฟหนุ่มที่เข้ามาสิง เชฟสีก็พูดกับฝ่าบาทว่า มเหสีน่ะ ตายไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ ตัวเชฟสีเองเนี่ย คือจะไม่ยอมให้อภัยฝ่าบาท ก็พูดอย่างนี้ ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยในตอนที่แล้วเนี่ยแหม่มระดาก็ไม่ได้เล่าว่าตอนที่ฝ่าบาท ยังนอนไม่ได้สติอยู่เนี่ย แล้วก็ เชฟสีเนี่ยเข้าไปเยี่ยมฝ่าบาทก็ถามหมอหลวงหมอหลวงก็ทูลว่า ฝ่าบาทเนี่ยไม่ได้ยินอาจจะแบบ ไม่ได้ยินไปตลอดชีวิตหรืออะไรหมอหลวงก็ยังไม่ยืนยัน ทีนี้ฝ่าบาทก็หลุดคำพูดมาบอกว่าทำไม พระมเหสีเนี่ยบอกว่า จะ ทรยศกับฝ่าบาท เพราะว่าในวันนั้นเนี่ย เป็นวันที่เชฟสีเนี่ยไปบอกพระอนุชาว่าจะอยู่เข้าข้างฝ่ายพระอนุชาซึ่งเป็นฝ่ายที่จะชนะ เพราะว่าเพื่อความอยู่รอดของตัวเองเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเพราะว่าได้ขอคำสัญญาจากพระอนุชาแล้วว่าถ้าเข้าข้างพระอนุชาเนี่ย พระอนุชาจะต้อง ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระหมายถึงว่าไม่ทำร้ายและตัวเองจะปลอดภัย นั้นเชฟสีก็ไปพูดกับฝ่าบาทที่ยังไม่ได้สติเข้าใจว่าไม่ได้สติเนี่ยว่า หมายถึงว่าจะสปาย ฝ่าบาทก็คือจะเป็นสายสืบให้กับพระอนุชา ช่วงเวลาที่อยู่กับฝ่าบาท ก็ไปพูดอย่างนั้นแล้วทีนี้พอมาเจอที่ทะเลสาบฝ่าบาทก็หลุดออกมาว่า เนี่ยทำไมตอนนั้นถึงได้พูดว่า เหมือนกับจะเป็นศัตรูกัน อันนี้ทำให้เชฟสีจับได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยแผนการทั้งหมดเนี่ยเป็นการที่ฝ่าบาทได้วางแผนขึ้นมาเรื่องของระเบิด แล้วก็ เชฟสีก็ด้วยความเป็นห่วงก็โวยวายโวยวายมากเลยว่าทำแผนนี้ได้ไงถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาคือใจอ่ะชอบแล้วรักแล้วก็เลยแบบโวยวายด้วยความเป็นห่วงมาทำให้ฝ่าบาทรู้ว่าใจจริงขององค์พระมเหสีที่ถูกวิญญาณของเชฟหนุ่มเข้าสิงเนี่ย เริ่มมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็ ชอบแล้วก็รักฝ่าบาทเหมือนกัน ก็ เหตุการณ์ก็มาถึงตรงนี้ ทีนี้ทางด้าน อีกด้านหนึ่ง ทาง พระพันปีหลวง พระพันปีหลวงก็คุยกับพระอนุชาว่า จะปล่อยให้ พระมเหสีเนี่ยลอยนวลต่อไปไม่ได้แล้วจะต้องหาทาง กำจัดแล้วก็ พระอนุชาก็แนะนำว่าให้วางยาพิษ ก็แผนการก็ได้ถูกการเตรียมการขึ้นก็ไปเรียก นางในนางรับใช้ของที่เข้าไปเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ทางใกล้ชิดกับ องค์พระมเหสีเนี่ยก็ไปจ้างบอกว่าให้เป็นคนวางยาพิษ ให้องค์พระมเหสี ก็ เตรียมวางแผนกัน ทาง พระพันปีหลวง ก็ให้นางรับใช้มาทูลเชิญ องค์พระมเหสีและเชฟสีเนี่ย ให้ไปพบที่ศาลาริมทะเลสาบ เพื่อที่จะแบบ เหมือนกับ เป็นการสังสรรค์กันรับประทานอาหารเช้าด้วยกัน ก็เชฟสีก็ดีใจมากเลยแบบ พระพันปีหลวงเชิญไปนะคะส่วนทางด้านพระพันปีโจก็ไม่ได้นิ่งเฉย นะคะเพราะว่าหลังจากที่ ทำตามแผนที่จะใส่ร้าย พระมเหสี นะคะด้วยการเอาบัญชีลับเนี่ยไปไว้ในห้องของพระมเหสีจนกระทั่งทางฝ่ายพระอนุชาเนี่ยได้บัญชีลับมาอยู่ในมือแล้ว นะคะ ก็ ร้อนใจนะคะแล้วก็ฝันร้าย ว่า เห็นเลือด ก็เลยไปที่หน้ารูปของลูกชายที่เคยเป็นกษัตริย์มาก่อนแล้วก็สิ้นพระชนม์ไป ก็ไปพูดว่าไม่สบายใจเลยจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปก็ให้ นางรับใช้ที่ใกล้ชิดไปตาม เหมือนกับเป็นพระนะคะให้มา ดูดวงหน่อยให้มาทำนายหน่อยทำนายความฝันหน่อย พระก็มาทำพิธีทำนายแล้วก็พูดบอกว่าวันนี้ จะมีผู้หญิงในวังที่จะเสียชีวิตจะมีการนองเลือดเกิดขึ้นในวังแล้วก็ผู้หญิงจะเสียชีวิตในวันนี้ พระพันปีโจก็สงสัย แต่มาคิดดูพอดีสนมหน้าสวยมาเข้าเฝ้าพระพันปีโจพอดีนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ย ก็ลำพึงลำพันกับพระพันปีโจนะคะว่าถ้าหากว่า สนมหน้าสวยต้องสูญเสียฝ่าบาทไปเนี่ย ก็คงจะ มีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ พระพันปีโจก็เข้าใจว่าอ๋อผู้หญิงที่จะต้องตายในวันนี้ คงจะเป็นสนมหน้าสวยแน่ๆเลยก็คิดอย่างนี้ นะคะทีนี้ เพราะหลังจากที่คนทำนายความฝันกลับไปแล้ว นางรับใช้ที่ไปรับเงินค่าจ้างจากพระอนุชามาให้วางยาพิษพระมเหสีเนี่ยก็เข้ามาขอความช่วยเหลือจากพระพันปีโจแล้วมาขอความช่วยเหลือ ว่าจะทำยังไงดีทีนี้ก็เข้าทางของพระพันปีโจเลยเพราะว่า ต้องการที่จะกำจัด พระมเหสีอยู่แล้ว นะคะก็ไม่ทำอะไรก็รู้สึก กระหยิ่มยิ้มย่องในใจว่าพระมเหสีเนี่ยเสร็จแน่เลยเพราะว่าจะต้องถูกวางยาพิษตายแน่นอนนะคะก็ อยากจะไปให้ถึงช่วงเวลานั้นเร็วๆทีนี้ ที่เขาบอกว่าเกลือเป็นหนอนน่ะจริงแล้วคนเขียนบทนี้เขาก็ เขียนเรื่องได้ละเอียดนะคะแล้วก็มันก็จะไม่น่าเชื่อเลยแต่ว่าเขาก็ปูมาตั้งแต่ต้นนะคะ นางรับใช้คนหนึ่งนางรับใช้ใกล้ชิดของพระพันปีหลวงเนี่ย ที่ตาบอดคือเราจะเห็นออกมา 2-3 ฉากแวบๆนะคะ ก็จะพอสังเกตได้ถ้าคนสังเกตก็จะเห็นว่าตาบอด คือคนนี้พอรู้ว่าพระมเหสีจะถูก วางยาพิษ คนนี้จะเป็นสายให้กับฝ่าบาท ก็คือก็จะไปที่สวนด้านหลังแล้วก็ไปเขียนข้อความว่า ควีน ก็คือราชินี นะคะ กำลังอยู่ในอันตราย นะคะทีนี้คนสนิทที่ปรึกษาของฝ่าบาทเนี่ย ก็เข้ามาก็เห็นตัวหนังสือที่เขียนว่า ราชินีกำลังอยู่ใน อันตราย ก็เอาไปเล่าให้กับองครักษ์ ที่มีศักดิ์เป็น น้องหรือเป็นพี่ของฝ่าบาทฟัง ทางนั้นก็บอกว่า ให้ฟังหูไว้หูอาจจะเป็นแผนก็ได้ อย่าเพิ่งไปด่วนทูลฝ่าบาทให้ทรงทราบเรื่องนี้ ก็บอกกันไว้อย่างนี้ทีนี้ฝ่าบาทก็ไปที่ค่ายฝึกทหารของฝ่าบาทก็ไปขอบอกขอบใจบรรดานายทหารทั้ง7ที่ว่าโดนซ้อมแล้วก็ไม่ยอมพูด ความจริงออกมาไม่ยอมสารภาพออกมาแล้วก็ฝ่าบาทก็ช่วยชีวิตไว้ได้ทุกคนเลยทีนี้ พอเหตุการณ์มาถึง ช่วงที่จะมี การเข้าเฝ้าที่ศาลาริมทะเลสาบ เชฟสิงห์เราก็แต่งตัวพร้อมกับนางรับใช้ไปที่ไปเฝ้า พระพันปีหลวงกับพระพันปีโจ ที่ศาลาริมทะเลสาบ แล้วก็นางรับใช้ที่รับเงินจากพระนุชามาให้วางยาพิษน่ะก็เตรียมเครื่องดื่มที่มีน้ำแข็งซึ่งในฤดูร้อนน้ำแข็งจะเป็นของที่หายากแล้วก็ราคาจะแพงมากราคาแพงเหมือนทองคำเลยทีเดียวก็จะเตรียมทีนี้ระหว่างที่ เตรียมอาหารมาเนี่ยมันก็หกตกพื้นที่เด็กในครัวที่เป็นเด็กรับใช้ เล็กๆอายุ10 กว่าขวบที่สนิทกับ องค์พระมเหสีหรือเชฟสีของเราเนี่ย ที่คุยด้วยกันบ่อยๆเนี่ย ก็เห็น แล้วก็ ลงไปก้มมองดูก็เห็นมดเนี่ยกินอาหารนั้นกินน้ำอันนั้น แล้วมดก็ตาย ก็เลยสงสัยแล้วก็มองตามไปว่าน้ำนั่นน่ะน้ำที่ใส่น้ำแข็งนั่นน่ะ จะต้องเอาไปถวายองค์พระมเหสี เด็กก็รู้ว่ามียาพิษอยู่ในนั้นก็วิ่งขึ้นไปบนศาลา บรรดา พระพันปีกับองค์พระมเหสีก็กำลังนั่งคุยกันอยู่แล้วก็องค์พระมเหสีก็กำลังจะดื่มเครื่องดื่มที่เอามาเสิร์ฟพอดี แล้วก็ให้นางในต้นห้องเนี่ยชิมก็ไม่มีอะไรก็พระมเหสีปกติ ระดับ เจ้าเนี่ยก็จะต้องมีคนชิมอาหารให้ก่อน ก็อันนี้ก็ผ่านการชิมแล้วแล้วก็ องค์พระมเหสีก็กำลังยกชามขึ้นมาจะดื่มเด็กก็รีบเข้ามาบอกว่ามีเรื่องจะทูล องค์พระมเหสี ก็อึกอักอึกอักคนก็พวกบรรดา นางรับใช้อะไรก็พยายามจะมาดึงตัว เด็กผู้หญิงคนนี้ออกไปเด็กรับใช้คนนี้ออกไปก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรพระอนุชาก็มาพอดีเลยแล้วก็ไล่ให้จับตัวไปจับตัวเด็กไปทีนี้เด็กก็ องค์พระมเหสีของเราเนี่ยเชฟสีก็ดื่มเข้าไปนิดนึงดื่มน้ำเข้าไปนิดนึงก็โอเคยังไม่เป็นอะไร นิดนึงก็มาถูกขัดจังหวะ แล้วก็ เด็กรับใช้คนนั้นน่ะ ก็ไปยืนดูอยู่แล้วก็หยิบก้อนหินขึ้นมาแล้วก็เขวี้ยงมาที่ชามที่ เชฟสีกำลังจะดื่มชามก็หลุดแล้วก็แตกกระจายส่วนฝ่าบาทเองเนี่ยพอรู้ว่า จะมีคนปองร้ายจะมีคนวางยาพิษ เชฟสี หรือองค์พระมเหสีก็รีบวิ่งมาคือวิ่งไปที่ตำหนักแล้วไม่เจอก็วิ่งมาที่ศาลาที่ริมทะเลสาบก็มาเจอพอดีเจอพระมเหสีกำลังจะดื่มพอดีแต่ว่าก้อนหินจากเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะก็โดนชามตกแตกทีนี้พระอนุชาซึ่งอยู่ที่นั่นด้วยก็โกรธมากเลยว่าแผนการน่ะถูกทำลายหมดเลยล้มเหลวหมดเลย พระพันปีหลวงก็กำชับเลยว่าจะต้องเอาโทษเด็กคนนี้ให้ได้ เชฟสิงห์เราก็สงสารเด็กเพราะสนิทแล้วก็เมตตาเด็กคนนี้มากเด็กกำพร้า แล้วก็คือครอบครัวของเขาเนี่ยก็ มีปัญหาแล้วก็เด็กเนี่ยต้องเข้ามาอยู่ในวังก็เป็นเด็กที่น่าสงสาร เชฟสิงห์เราก็สงสารแล้วคุยเล่นด้วยบ่อยๆแล้วก็เล่นซ่อนหากันบ่อยๆก็ขอชีวิตบอกอย่าไปลงโทษเด็กเลยไม่มีอะไรเขาไม่ได้นั่นอะไรเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่า เมื่อแผนการร้ายถูกทำลายเนี่ยทางผู้ใหญ่หรือทางพระพันปีหลวงเองกับพระอนุชาเองเนี่ยก็ไม่ยอมแล้วก็พระพันปีหลวงก็สั่งกำชับเลยว่าจะต้องเอาลงโทษเด็กคนนี้ให้ได้หมายถึงว่าจะต้องแบบว่า ประหารชีวิตเด็กคนนี้ ก็เชฟสีก็กลุ้มใจมากเลยสงสารเด็กก็ พอทุกคนไม่อยู่แล้วก็มาพูดกับฝ่าบาทขอร้องบอกว่าขอให้ช่วยเด็กคนนี้ ให้ช่วยให้ได้ฝ่าบาทก็ อึกอัก รับปากไม่เต็มคำแต่ก็บอกว่าจะพยายามอย่างดีที่สุดก็แล้วกันจะพยายามอย่างเต็มที่ก็แล้วกัน ทีนี้ ก็มาถึง วันประชุม มีการประชุมเสนาบดีทั้งหมดเลยก็จะพิพากษาเรื่องของเด็กคนนี้ว่า เขวี้ยงก้อนหินมาเนี่ยจะทำร้าย องค์พระมเหสีหรือราชินีของกษัตริย์ ก็จะให้ลงโทษประหารชีวิต ทีนี้ พวกบรรดาเสนาบดีเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไปคุยกับทาง พระอนุชาก็ไป ใกล้ไป เกลี้ยกล่อมบอกว่าเนี่ย ตัวเองเนี่ยมีบัญชีลับซึ่งมีรายชื่อของคนที่ทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงอยู่แล้วก็ตัวเองเนี่ย ถูกไล่ออกมาแล้วแล้วก็จะถูกไล่ออกจากวังตัวเองไม่มีอำนาจอะไรแล้วนอกจากว่าเสนาบดีทุกคนเนี่ย จะช่วยกันเนี่ยทำให้ เด็กคนนี้เด็กรับใช้คนนี้ถูกลงโทษเพราะว่า พระพันปีหลวงเนี่ย ได้กำชับมาว่าต้องให้ลงโทษเด็กคนนี้ให้ได้ ด้วยความที่โมโหที่มาทำลายแผนการอันนี้ ที่จะ ลอบวางยาพิษองค์พระมเหสี ก็ เสนาบดีก็ทูลแย้งขึ้นมาแล้วก็พูดว่า ถ้าเรื่อง เล็กแค่นี้ฝ่าบาททำไม่ได้แล้วเนี่ย ฝ่าบาทจะบริหารประเทศได้ยังไง ในที่สุดฝ่าบาทก็จำเป็นจะต้องตัดสินที่จะลงโทษเด็กคนนี้ด้วยการให้ดื่มยาพิษ เข้าไปนะคะทาง เชฟสีของเราที่อยู่ที่ตำหนักกับพวกนางรับใช้ก็กังวลใจมากเลยว่าฝ่าบาทจะช่วยชีวิต เด็กรับใช้ได้หรือเปล่าก็เป็นห่วงมากแล้วทีนี้ ก็รีบวิ่งมาที่ประลัมพิธีที่ใช้จัดงาน ที่เป็นที่พิพากษาลงโทษเด็กผู้หญิงคนนี้ก็พอมาถึงก็ เห็นเด็กเนี่ย ดื่มยาพิษเข้าไปแล้วแล้วก็ เข้าไปเปิดดูศพของเด็ก แล้วก็ตามนิสัยของเชฟสีเนี่ยก็โวยวายโวยวายอีกก็โวยวายฝ่าบาทโวยวายมากเลยว่า เหมือนกับว่าทำไมไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ช่วยเด็กคนนี้แล้วทั้งที่ขอร้องแล้ว ก็โวยวายฝ่าบาท ก็พูดบอกว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้ต้องเสียสละในเรื่องเล็กก็ฝ่าบาทก็ ขึ้นเสียงก็เถียงกันไปมาต่อหน้าเสนาบดีทุกคนเลยแล้วก็ เชฟสิงห์เราก็โกรธมาก โกรธแล้วทีนี้ ฝ่าบาทพูดเสร็จก็เดินไปแล้วก็ หันหลังให้แล้วก็เห็นมือนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยไขว้กันซึ่งหมายถึงว่าสิ่งที่พูดไปนะเป็นเรื่องไม่จริงไม่ได้พูดความจริงซึ่งก่อนหน้านี้ตอนก่อนๆเนี่ยเชฟสีเคยสอนฝ่าบาทว่าเวลาที่จะพูดอะไรที่ไม่จริงพูดโกหกอ่ะให้ทำนิ้วอย่างนี้ให้ทำนิ้วอย่างนี้ นะ แล้วก็เชฟสีก็มองไปเห็นฝ่าบาท เดินหันหลังออกไปแล้วก็เห็นฝ่าบาททำนิ้วอย่างนี้ทุกคนก็ไม่เข้าใจแต่เชฟสีก็เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ฝ่าบาทพูดไปต่อหน้าทุกคนนั้นคือเรื่องไม่จริง ก็จบลงที่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า คนเขียนบทเนี่ยเขาปูเรื่องมาตลอดเลยนะคะแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะในที่สุด เชฟหนุ่มของเราก็เริ่มจะยอมรับความรู้สึกที่ว่าชอบฝ่าบาทแล้วนะคะส่วนฝ่าบาทเองก็ที่ได้สารภาพว่าชอบ องค์พระมเหสีเนี่ย ก็พูดออกมาจากใจจริงว่าชอบที่ความที่ องค์พระมเหสีเนี่ย ไม่ได้ perfect ก็คือมีข้อบกพร่องอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิริยามารยาทเรื่องความโผงผางอะไรต่างๆนานาซึ่งไม่ได้เป็นกุลสตรีเรียบร้อยแต่ว่าฝ่าบาทก็ชอบนะคะ ซับไตเติลที่แหม่มระดาแปลมาเนี่ยเขาใช้คำว่า like เขาไม่ได้ใช้คำว่า love นะคะก็แหม่มระดาก็เลยคิดว่าฝ่าบาทเนี่ย บอกพระมเหสีว่าฝ่าบาทเนี่ยชอบพระมเหสีนะคะ ก็แสดงว่า ในเรื่องของความรักแล้วเนี่ย ก็ ไม่ต้องคำนึงเรื่องเพศสภาพนะคะแล้วก็มันก็ไม่แน่นะคะว่าคนเขียนบทเนี่ยเขาอาจจะ เขียนเอาใจคนดูนะคะเพราะว่า เวอร์ชันจีนเนี่ยเขาเขียนจบให้ตอนจบเนี่ยคนข้องใจกันมากแล้วคนก็บางคนก็ยี้เพราะว่ามันจะกลายเป็นวายชายรักชายไปเพราะว่าวิญญาณของ หนุ่มเนี่ยกลับคืนสู่ร่างนะคะแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็เรียกหาฝ่าบาทแล้วก็วิ่งไปตามหาแล้วก็ไปเจอหมอซึ่งสวมแมสแล้วก็แต่ในตาเนี่ยรู้ว่าเป็นฝ่าบาทนะก็ไปเจอกันแล้วก็มองตากันซึ้งหวานซึ้งนะคะแบบเข้าใจกันอะไรเงี้ยซึ่งพอดูตรงนั้นเนี่ยคนก็จะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของความรักของชายรักชายเป็นวายซีรีส์ไปนะคะแต่นี้ถ้าเกาหลีเขาพลิกนิดนึงนะคะก็คือทำว่า ในโลกปัจจุบันเนี่ยเมื่อเชฟกลับไปเข้าร่างแล้วเนี่ย ให้ฝ่าบาทเนี่ยไปเกิดในร่างของผู้หญิง นะคะแล้วก็อาจจะให้พูด อะไรออกมาที่ทำให้เชฟเนี่ยรู้ว่าเนี่ยคือฝ่าบาทที่แบบว่า กลับชาติมาเกิด ในร่างของผู้หญิงแล้วก็มีหน้าตาเหมือนกับองค์พระมเหสีในอดีตนะคะมันก็จะแบบจบแบบสวยงามมากนะคะ ติ่งซีรีส์เกาหลีทั้งหลายก็จะฟินกันนะคะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันนะคะ ค่ะจากพรีวิวตอน 15 ที่ออกมานะคะเชฟสีของเราก็ประกาศเลยนะคะว่า จะ bad ass นะคะก็คือแบบ จะร้ายแล้วล่ะนะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะร้ายได้สักแค่ไหนนะคะก็ ติดตามชมกันนะคะตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้หม่ำรดานะคะก็ต้องลาไปก่อนแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ร่ำรวยเฮงเฮงเฮงนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆนะคะเป็นกำลังใจให้หม่ำรดาด้วยค่ะ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ